ตอนนี้เราอยู่ในป่าข้าวโพดที่เซาท์แอฟริกา เรามาทำอะไร ไม่มีใครรู้นะครับ ปึ๊บชึบเสียงอะไร
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ใช่เลย
ฮะ
อืมอย่าไปกลัว เดินหน้าอีกสองก้าว
ทุกคนดูไฟป่า มีคนมาจุดไฟ
สองสองหน้ากับเขา สองหน้ากับเขากัน <laughs> น่ากลัวเลยผีกัน สรุปว่าไม่มีผีนะครับ
ไม่มี ปืนด้วย
คือ
ปืนเจ้านี่เนี่ย
ไปเข้าไป ผีเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะ จินตนาการเรานะ
เฮ้ยหอมตัวตรงนั้น
ผีจะมาตอนที่หนึ่ง เราอยู่คนเดียว สอง ตอนที่มันมืดครับ
นี่ฮะ
ตอนที่มีแสงสว่าง มันก็ไม่มา ตอนที่อยู่เยอะ ผีก็ไม่มา ก็แสดงว่ามันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา
เดี๋ยวเราจะไป เผามันกันนะครับ
อี พีนี้มันจะเป็นการ
คน
เผามันดัสนะครับ ก็คือมันหวาน แต่หาฟืนไม่ได้สิตอนนี้ <laughs> อืมมันยากเย็นเหลือเกินครับ
ชาวบ้านเยอะเลย
ที่ป่าแอฟริกาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือว่าชาวบ้าน อ้าว เจอแล้วหนึ่งดุ้นครับ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
เจอแล้วหนึ่งดุ้นฮะตอนนี้ ก็ส่วนหนึ่งคือชาวบ้านเขาเอาเอาไป ทำกับข้าวทำอะไรประกอบอาหาร เราก็หายากหน่อย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกองหลัว กองหลัวกองนี้ผมสันนิษฐานว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้ครับ ตอนที่เขามาซ่อมรถครับ โอเคครับ ถือว่าผ่านนะครับ เก็บเลยครับ
เดี๋ยวตัดภาพไปตอน เผามันเลย
โอเคครับได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ หลัวเราได้มาเต็มพิกัดนะฮะ
จะโบ
โอเคครับ
โบก็
ขอดูหน้านะครับ อืมไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะ ความหล่อนี่ปานกลางนะครับ สิบนี่ให้ห้านะครับ หน้าด้านให้แปดครับ
ผมมึนละ
<laughs> ให้เก้า